สวัสดีครับหลายคนซื้อรถมือสองเนาะโดยเฉพาะตัว KR 150 เนี่ยนะครับซึ่งก็มีหลากหลายรุ่นให้เราได้เลือกเนาะนะครับก็เอาเป็นว่านะครับหลายท่านนะครับทีเดียว <laughs> หลายท่านแล้วก็มีทีเดียวด้วยนะครับเพราะไรนะนะครับถึงพูดคำนี้นะครับก็หลายท่านทีเดียวครับที่ ซื้อรถแล้วนะครับโอนเงินไปแล้วเรียบร้อยนะครับรถก็มาถึงบ้านเรียบร้อยนะครับแต่ก็ยอมรับเนาะมันมีเรื่องที่ผิดหวัง <laughs> มีเรื่องที่ผิดหวังนะครับฉะนั้นนะครับเนาะก็มีคำถามนะครับเพิ่ง สดๆร้อนๆนี่เองนะครับหลังจากที่ FC นะครับก็เอารถมาส่งแล้วเรียบร้อยแล้วก็กลับบ้านไปเนี่ยนะครับน้าแดงทำคลิปให้ผมหน่อยนะครับเผื่อว่า จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่รักชอบนะครับในตระกูล KR บ้าง TZR บ้าง NSR บ้างนะครับหรือทุกๆตระกูลเลยนะครับเวลาเราเลือกซื้อรถมือสองเนี่ยนะครับทำอย่างไรเราจะไม่ผิดหวังนะครับหรือว่าผิดหวังก็ให้มันน้อยหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือโอกาสนะครับที่จะทำคลิปให้เลยก็แล้วกันนะครับเพราะว่าคลิปที่ทำไปแล้วนานแล้วล่ะนะครับก็เกิดอาการว่าช่องนะครับโดนแฮ็กไปนะครับเอาไม่ว่ากันนะครับเดี๋ยวเราก็กู้กลับได้นะครับอ่ะโอเค จุดแรกเลยนะครับที่เราต้องดูนะครับความชอบต้องมาก่อนเนาะใครก็ชอบนะครับอยากได้ KR เลือก KR อยากได้ NSR เลือก NSR อยากได้ TZR นะครับก็เลือก TZR นะครับแต่ว่าจุดที่จะเลือกเนี่ยนะครับในแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อเนี่ยนะครับแน่นอนนะครับมันจะมีคล้ายๆกันนะครับรายละเอียดปลีกย่อยที่มันแตกต่างกันนะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะนะครับจุดแรกเลยที่เราต้องดูนะครับก็คือเรื่องของเลขเครื่องยนต์นะครับเอาเป็นว่าน่าจะไม่เข้าใกล้นะครับก็มันจะอยู่ตรงประมาณปลายนิ้วนะนะครับประมาณตรงนี้นะครับ ประมาณตรงนี้นะครับอันนี้นะครับเลขเครื่อง KR นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับซึ่งจุดนี้นะครับเวลาเราดูแล้วเนี่ยนะครับ ก็ มันจะต้องตรงนะครับรถยุค 90 เนี่ยนะครับเลขคอกับเลขเครื่องมักจะตรงกันนะครับนี่จุดที่2นะครับที่เราต้องดูนะครับจุดที่2ที่เราต้องดูก็คือเลขโครงตัวถังนะครับซึ่งก็อาจจะอยู่ตรงนี้นะครับเรียกว่าโครงทางฝั่งขวามือนะครับโครงคอตรงฝั่งขวามือนะครับก็จะเห็นเป็นเลขเครื่องยนต์กับเลขเครื่องเนี่ยนะครับมันจะตรงกันนะครับเสียส่วนใหญ่นะครับนะตามคู่มือเลยนะครับ <coughs> แล้วน้าแดงนะครับ <laughs> เผื่อว่าผมดูผ่านละน้าแดงนะครับผมดูผ่านกรณีมันจะมีโพสต์ขายอะไรประมาณนี้เนี่ยนะครับผมจะรู้ได้อย่างไงนะครับว่าเลขเครื่องผมจะดูได้อย่างไรนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่เขาก็ไม่ถ่ายภาพให้ดูนะครับอันนี้ก็ต้องขอดูที่นะครับ ขอดูที่ไหนขอดูหนึ่งเลยนะครับคู่มือนะครับซึ่งรถที่โพสต์ขายส่วนใหญ่นะครับก็จะ มีคู่มือนะครับประกอบให้เราด้วยนะครับนะ แต่ถ้าไม่มีนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะ เขาเรียกอะไรระเบิดรถอะไรอย่างเงี้ยนะครับแยกชิ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะกรณีที่ไม่มีเล่มนะครับแต่ถ้ามีเล่มนะครับก็ หนึ่งเลยนะครับก็ขอดูอาจจะดูหน้าเล่มนะครับตรงที่จุดมีเลขเครื่องเลข ตัวถังนะครับนะพอได้เลขเครื่องเลขตัวถังตรงในคู่มือแล้วนะครับก็อาจจะขออนุญาตนะครับเจ้าของรถนะครับคุณจะขายคุณช่วย ถ่ายนะครับภาพรวมให้ดูหน่อยนะครับเลขเครื่องเลขคอตรงกันไหมนะครับ ก็อันนี้เนาะก็คงจะได้รับความร่วมมือนะครับจากผู้ขายอยู่แล้วล่ะนะครับเนาะ <coughs> โอเคนะครับหลังจากที่เราดูนะครับในเรื่องของ มั่นใจแล้วล่ะนะครับเลขเครื่องเลขโครงเนี่ยนะครับเป๊ะแล้วนะครับจุดต่อมานะครับเรา ที่จะดูเลยนะครับคือความเป็น standard ของตัวรถนะครับเนาะ คือความเป็น standard ของตัวรถหมายความว่านะครับ วงล้อหน้าวงล้อหลังนะครับมันเดิมอยู่ไหมนะครับ แต่ถ้าเราชอบกรณีที่เป็นรถแต่งนะครับรถที่มีขนาดนะครับล้อหน้า17หลัง18นะครับแต่ถ้าเราชอบในกรณีซื้อมาแล้วไม่ต้องแต่งอีกเนาะนะครับชอบโลสีนี้ละอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะเปลี่ยนมาให้เรียบร้อยนะครับเนาะอันนี้ละไว้ในฐานที่ชอบนะครับไม่เหมือนกันนะครับจุดต่อมานะครับช่วงล่างนะครับนอกจากเราจะดูเรื่องของวงล้อนะครับมาตรฐานไหมนะครับเราดูเรื่องของอาร์มนะครับเราดูเรื่องของ โช้คหน้านะครับมันเป็นเดิมโรงงานหรือเปล่านะครับดูยังไงนะครับ ก็ติดตามคลิปนะทุกๆคลิปนะครับเนาะหรือไม่ก็คลิปจากหลายๆท่านเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่าตัวโช้คหน้าของตัว KR เองเนี่ยนะครับแกนมันจะใหญ่นะครับเนาะไม่ใช่แกนแบบว่าปรับแต่งนะครับบางทีก็หลายคนนะครับ ถ้าชอบแนวแต่งก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ถ้าหลายคนเอาแนวเดิมนะครับเพื่ออะไรนะครับเอาถึงแนวเดิมเนี่ยนะครับเพราะว่านะครับการที่ เราซื้อรถมือสองเนี่ยนะครับแล้วได้เดิมโรงงานได้เดิม standard เนี่ยนะครับจุดที่ง่ายนะครับที่ตามมาเลยก็คือเรื่องของ การต่อทะเบียนนะครับการต่อทะเบียนการทำเล่มการโอนอะไรพวกนี้นะครับมันจะง่ายนะครับ ความเป็น standard นะครับเราพอดูมาถึงตรงโช้คหน้าแล้วเรียบร้อยเนี่ยนะครับมันเดิมไหมนะครับถ้าไม่เดิมนะครับถ้ากรณีเราชอบแต่งโอเคเลือกนะครับแต่ถ้าเราชอบแนวเดิมโรงงานนะครับที่เราจะไปต่อได้ในอนาคตเนี่ยนะครับก็ถ้าเป็นแนวแต่งเราก็อาจจะ ถามว่านะครับคุณแต่งแนวไหนนะครับแต่งแนวที่ว่า คุณใช้แผงคอเดิมแล้วก็สวมปลอกเพื่อที่จะรัดกับแกนโช้คหน้าใหม่ใช่ไหมนะครับหรือว่าคุณเปลี่ยนทั้งแผงคอเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะถ้าเป็นกรณีเปลี่ยนทั้งแผงคอนะครับผ่านไปก่อนนะครับเพราะท่านจะ เวลาท่านจะทำกลับนะครับท่านจะเสีย <laughs> เขาเรียกว่าใช้งบอีกเยอะนะครับนะแต่ถ้าเป็นกรณีนะครับนำแกนนะครับแล้วมาสวมปลอกเพื่อที่จะใส่แกนโช้คหน้านะครับของโนวาบ้างของโซนิกของอะไรพวกนี้นะครับถ้าสวมปลอกนะครับโอเคนะครับละไว้ในฐานที่เข้าใจนะครับก็รับได้ก็เอาเนาะตรงนี้นะครับต่อมานะครับอาจจะเป็นในเรื่องของ arm หลังนะครับ arm หลังเดี๋ยวนี้มันมีแบบทั้ง arm ดามล่างทั้ง arm แต่งเนาะ arm ดามล่างคงพอจะเข้าใจกันนะครับแต่ถ้า เป็นอาร์มแต่งนะครับ กรณีแบบเขาเรียกอะไรดีนะครับ เป็นของแต่งเลยพูดง่ายๆนะครับ ก็จะมีลักษณะคล้ายๆน้าแดงขออนุญาตนะครับคันนี้ถ่ายทำเด้อนะครับอาจจะเป็นลักษณะ คือโช้คแบบ monoshock เลยนะครับ ก็คือค้ำบนเลยคล้ายๆของโซนิกพวกนี้นะครับ อันนี้ถ้านะครับเราจะไปต่อในภายภาคหน้านะครับ ซึ่งโช้คแต่งแบบนี้เนี่ยนะครับ หรือว่าอาร์มแต่งแบบนี้เนี่ยนะครับ จุดด้อยของเขานะครับ ก็คือเรื่องของ ความเสถียรนะครับในการ ใช้งานนะครับเนาะหากเราจะไปต่อในเรื่องของรถเดิมนะครับ ก็ผ่านก่อนนะครับ แต่ถ้าเราชอบแนวนี้นะครับ ก็เลือกไว้อะไรประมาณนี้เนาะเอาต่อมานะครับแน่ต่อมานะครับ พอเราได้เรื่องช่วงล่างนะครับ เรื่องของเลขโครงเลขหางแล้วนะครับ ยางแล้วนะครับ ก็มาในเรื่องของท่อไอเสียนะครับเนาะถ้าพูดตามภาษาช่างแดงนะครับน้าแดงนะครับ หรือช่างหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็จะดูในเรื่องของท่อเดิมไว้ก่อนนะครับนะ แต่ถ้าเป็นท่อแต่งถามว่ามันดีไหมล่ะนะครับ เห็นเขาซื้อใบหนึ่งเป็นหมื่นนะครับ อันนี้ก็ อาจจะดีนะครับ แต่ว่ามันไปต่อทะเบียนไม่ได้นั่นแหละนะครับ ก็ลองบวกลบคูณหารกันเอาเองนะครับ ว่าเราจะไปแนวไหนกันแน่นะครับ แต่สำหรับคันสภาพแบบนี้เนี่ยนะครับเนาะเวลามันเยอะแล้วนะแดง <laughs> พูดมาถึงตรงนี้ย่อให้ผมหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ถ้าสภาพนี้นะครับ โดยรวมนะครับ ไปต่อทะเบียนไม่ผ่านแน่นอนนะครับเพราะอะไรนะครับ1กระจกไม่มีนะครับ2ระบบสัญญาณไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวไม่มีนะครับ ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ไฟท้ายอาจจะมีนะครับเนาะแต่ไม่รู้ว่ามันครบหรือเปล่ามันออกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ถ้าจะไปต่อเป็นเล่มหรือไปโอนเป็นชื่อเรานะครับ ก็อาจจะยากหน่อยนะครับเนาะจะต้องหาบางโซ่นะครับครอบโซ่มาใส่หาชุดไฟเลี้ยวมาเพิ่มนะครับ หากระจกมาใส่นั่นเองนะครับ โอเค พอไหมยังไม่พอนะแดงนะครับ ต่อให้หน่อยนะครับ พูดถึงเรื่องของรุ่นแล้วเนี่ยนะครับ ดูจากลายเนี่ยนะครับ ผมจำได้ว่ามันเป็นปี 96 ใช่ไหมนะครับเนาะเป็นรถปี 96 นะครับ หมายความว่าเป็นลายมันนะครับ เป็นลายปี 96 นะครับ แต่ว่าถามว่านะครับผมดูผ่านโซเชียลเนี่ยนะครับ ผมจะรู้ได้อย่างไรว่ามันเป็นสีเดิมหรือว่าเป็นสีทำใหม่นะครับเนาะหลักๆเลยนะครับ บางทีจุดที่เราสังเกตเห็นได้นะครับ ก็อาจจะเป็นจุดนี้นะครับ ซึ่งการเอียงตรงจุดนี้เนี่ยนะครับ ของเดิมโรงงานเนี่ยนะครับเขาจะมีเขาเรียกว่าเอียงนะครับ องศามุมแหลมเนี่ยนะครับ มันจะเป็นมาตรฐานอยู่นะครับไม่ใช่เราจะเอียงไปยังไงก็ได้นะครับอันนี้ก็ละไว้ในฐานที่เข้าใจเนาะนะครับ เป็นรถที่ถือว่านะครับเป็น อาจจะมีการแต่งขายนะครับ ซึ่งก็เจ้าของเดิมนะครับ ก็น่าจะตั้งใจมากเหมือนกันนะครับเนาะตั้งใจที่จะทำออกมาขายมาค้ามาขายก็ไม่ว่ากันอยู่แล้วล่ะนะครับ โอเคนะครับ ก็ คงจะแนะนำนะครับได้ไม่มากสักเท่าไหร่นะครับในเวลาจำกัดนี้นะครับฉะนั้นก็เล่าสู่ฟังนะครับว่าการตัดสินใจนะครับด้วยเงินจำนวนหนึ่งเนี่ยนะครับเพื่อที่จะ เลือกใช้นะครับเลือกซื้อนะครับรถที่รุ่นที่เราชอบนะครับรุ่นที่เรารักเนี่ยนะครับสักคันหนึ่งนะครับก็ คงเป็นเรื่องที่ ต้อง <laughs> คงเป็นเรื่องที่ต้องนะครับทบทวนกันหน่อยนะครับแล้วก็รอบคอบกันนิดนึงนะครับเราจะได้ไม่เสียใจภายหลังนะครับเนาะส่วนว่านะครับสิ่งที่น้าแนะนำไปน้าแดงถ้าเป็นเดิม standard มันก็ไม่สวยสินะครับอันนี้ก็ฝากทิ้งท้ายไว้นะครับเผื่อว่าถ้าเราได้รถเดิม standard ไว้ก่อนเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะปรับแต่งนะครับไปในแนวได้อีกหลายอย่างนะครับเนาะไปแนวไหนก็ได้พูดง่ายๆนะครับเนาะขอให้มันมีแนวเดิม standard นะครับแต่ถ้าเป็นแนวแต่งนะครับเรา ซื้อมาในราคาใกล้เคียงกับรถแนวเดิม standard เนี่ยนะครับแต่ว่าเวลาเราจะทำกลับนะครับเป็นแนวเดิมโรงงานเนี่ยนะครับมันใช้ต้นทุนสูงนั่นเองนะครับโอเคเนาะฝากไว้ก่อนแค่นี้นะครับหากไม่เต็มอิ่มอย่างไรนะครับเนาะกับวิธีเลือกซื้อรถมือสองนะครับก็ คอมเมนต์มาได้เนาะน้าแดงมียินดีนะครับตอบยินดีที่จะเข้ามาตอบให้ทุกคอมเมนต์ครับสวัสดีครับ